ก่อนพรุ่งนี้ตลาดจะหยุดนะ วันนี้ก็ ย่อลงมาเลยนะคะ
จริงเราก็คุยกัน1,650ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เกินไปมันเป็นโบนัสด้วย
โบนัส
แต่มันขึ้นมา volume มันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรใช่ไหม
ค่ะพี่
แล้วออเดอร์ฝรั่งเขาก็หมดสิ้นเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะลงก็คือฝรั่งขาย ถ้าฝรั่งขายดาวโจนส์ก็ต้องลงแรง
ค่ะ
ถ้าดาวโจนส์ไม่ลงแรงฝรั่งเขาก็ไม่ขาย
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ของเราก็ผสมผสานกับการที่ตลาดมันก็ลงทั้งหมดนะฮะ เรื่องอะไรก็เรื่องของเขานะฮะ ของเราก็ลงด้วย ถูกไหม ของเราอาจจะมีผสมผสานลงเยอะหน่อยเพราะว่าหยุด3วัน
ค่ะ
นะเพราะเห็นที่หุ้นที่ลงก็เป็นหุ้นเราอะนะ หุ้นไม่ถึงที่คนไทยเล่นกันนะส่วนใหญ่ก็ลงเพราะหยุด3วันนะ
เอก
พอวันจันทร์มาก็กลับสู่ภาวะปกตินะฮะเอาว่า upside เนี่ยจำกัด downside ก็ต้องดูไปนะฮะถ้าเล่น future เล่น TFEX ก็ต้องดู downside ไปตาม step
ค่ะ
นะครับ จาก high เนี่ยก็ยังไม่ได้เลยถ้าเราดูระบบนะ มันก็ไม่ได้มีพรวดพลาดอะไรนะแต่พอมีแท่งแดงขึ้นมานี้หนึ่งแท่งแล้วนะฮะ อันนี้ก็ต้องมาระวังนะก็เหมาะสำหรับคนที่ลองมา นะครับก็ควรจะต้องปิดก่อนไหมนะฮะเพราะว่าการอยู่ห่างจากเนี้ย จาก987เนี่ยเยอะๆมันก็สามารถลงมาที่987ได้ ซึ่งเราอาจจะเห็นวันจันทร์ก็ได้นะครับ ถามว่า short เลยไหม นะก็เป็นการเสี่ยง short ได้เพราะแท่งเทียนแท่งนี้เริ่มเป็นแท่งแรกที่บอกถูกไหมฮะว่าไอการขึ้นมาจากรอบตรงเนี้ยนะฮะ อาจจะจบก็ได้ นะ ครับ ถ้าใครเรียน4+1นะเราจะเห็นว่าแท่งเทียนมาแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่
อันที่2มาใช่ไหม อันที่3เนี่ยอาจจะมาวันจันทร์ ใช่ไหม อันนี้มันก็จะบอกว่าจะเป็นการปรับฐาน นะเพราะฉะนั้นการปรับฐานนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะลงมาได้ถึง อย่างน้อย987ใช่ป่ะ987ก็จะเป็นนะฮะเราก็มาดูไอ้ตรงนี้นะฮะ ดูนี้ว่ามันจะ rebound ไหมนะฮะ มันก็ยังไม่มีโอกาส rebound นะถ้าดูจากเนี้ยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยนะฮะเนี่ย โมเมนตัมมันเนี่ยมันหมดโมเมนตัมแล้วของ time frame ที่สั้นอยู่นะฮะ เนี่ยโมเมนตัมมันหมดละแล้วมันก็ divergence ละนะฮะตอนนี้มันกำลังเหวี่ยงลงมาตาม time frame 30 นาทีอยู่นะฮะแล้วหลุดเทรนด์แล้วหลุดเทรนด์ก็คือหลุดตัวเนี้ยเพราะนั้นเนี่ย อันเนี้ย ก็คือ โอกาสอะที่มันจะลงไปที่987ก็มีเยอะนะ บอกได้แค่นี้นะครับ ถ้าไม่หลุด987ก็เป็นย่อ long ถูกไหมฮะ
ไม่หลุดย่อรอง
เล่นสั้น ก็ดู volume ถ้า volume ตลาดไม่เยอะหุ้นใหญ่ไม่ขึ้นมันก็จะไปไหนอะมันก็ไปไม่ได้หรอกนะมันจะขึ้นได้แค่เช้าๆแล้วมันก็จะเป็นอาการแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึมอยู่แบบเนี้ยนะครับ แต่ยังไม่ลงเลย นะฮะลงแรงๆยังไม่เห็นภาพลงแรงๆนะ คณะการลงไป เซ็ตลงไป 1,630 อะไรนี้ก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของตลาดส่วนหุ้นเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องดูว่าหุ้นที่มันขึ้นได้เนี่ยมันก็เป็นหุ้นที่เป็นหุ้นเก็งกำไรนะที่มันขึ้นแล้วมันยืนได้เห็นไหมฮะเนี่ย นะครับถ้าไปไล่ซื้อก็โดนแล้วมั้งเนี่ย มาลีไล่ซื้อก็โดนแล้วใช่ไหม ดูซินะ
ดี หนูมาดี
ถึงว่าถ้าเราไล่ซื้อหุ้นอะไรเราจะโดนเสมอนะฮะเมื่อเช้าเราไปไล่ซื้อใช่ไหม8.45 บาทตอนนี้7.20 บาทโดนยังฮะ
โดนแล้วค่ะ
โดนแล้วเห็นไหมครับว่าก็คือว่าอย่าไปไล่ซื้อใช่ไหมครับ
อืม
เราต้องคุมตัวนี้ให้ได้นะว่าถ้าขึ้นมาแล้วอย่าไปไล่ซื้อใช่ไหมครับ ต้องห้ามหักห้ามใจตัวเองอ่ะนึกออกไหม ถ้าจะซื้อรอย่อก่อนไหมอะไรเงี้ยก็ต้องว่าไปตามชำนาญของเฉพาะตัวนะคือหุ้นตัวเนี้ยตัวไหนถ้าเราไปไล่ซื้อเจอหมดอะนะครับเพราะแสดงว่าคนเนี่ยเขาพร้อม เมื่อวานเห็นตัวหนึ่ง ก็วิ่งขึ้นไปใช่ไหม
ปริ้นสี่ค่ะ
เป็นสี่ใช่ไหมฮะไล่ซื้อโดนไหมฮะ
โดด
โดน
ค่ะ
นะครับ โดนแต่ก็ยังไม่ได้เสียทรงใช่ไหม แต่เป็นแท่งแดงละอันเนี้ยก็จะมีการปรับฐานแล้วปรับฐานไปเนี้ยนะอันนี้ทำเฟรมเรียนนะมีการปรับฐานไปเนี้ยเหตุเพราะอยู่ห่างเส้น10 วันมากเกินไปก็จะต้องมีการปรับฐาน ขึ้นมาเยอะก็ต้องปรับฐานเป็นของธรรมดา นะครับเพราะนั้นก็คือว่าอย่าไล่ซื้อหุ้น
ค่ะ
นะครับมันไม่ไล่ซื้อหุ้นก็ซื้อย่อใช่ไหม
ก็ซื้อ
ย่อแล้วย่ออีก
<laughs> ค่ะก็
<laughs> ย่อแล้วย่ออีกย่อแล้วก็ไม่จบไง
ค่ะพี่
ย่อไม่จบเพราะว่าภาพรวมมันไม่ให้ไงใช่ไหม ภาพรวมมันไม่ได้ให้อ่ะที่จะ ที่เขาบอกว่า หุ้นเนี่ยมันเป็นทฤษฎีรู้งี้ไง
ค่ะ
เนี่ย มันจะเป็นรู้งี้ตอนเนี้ยนะฮะ ทองคำนะฮะ เมื่อวานอยาก short ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้อยากลองอีกไหม
ลองได้ไหม
เมื่อวานตัวนี้อยากลอง ก็เด้ง short อย่างมันเด้งขึ้นมาจะไปลองได้ไงอ่ะ เข้าใจป่ะ เมื่อวานย่อไปเนี่ยก็อยาก short นะคนที่ถามมาพี่ก็บอกว่ามันเด้งขึ้นมานะ ใช่ไหมมันเด้งป่ะ
เด้ง
เด้ง short stop loss เท่าไหร่นะ stop loss 1970 1870ใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่อ่ะ1853ก็เด้งต่อได้อีกไหมล่ะ
ค่ะ
ลองไหม
ไม่ลอง
มันเด้งไง
อืม
ถ้าจะลองต้องลองแต่เมื่อวานเนี่ยตอนย่อไงย่อลองไง
ค่ะพี่
มันไม่มีใครรู้หรอกแต่อันนี้มันบอกนะว่ามัน short ไม่ได้มันยังไม่ลงเลยนะฮะแต่ถ้ามันกลับกันตรงนี้นะนุ้ยเนี่ย อันเนี้ย
อัพ
เด้งแล้วยังไงก็ลงอันนี้ไม่มีใครไปบอกแล้วครับว่ามันจะลงเลยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ มันสับลงมาแล้วมันก็สามารถที่จะขึ้นต่อได้ นะครับไม่มีใครรู้หรอกนะฮะมันเป็น sideway นะครับ ถ้าอยากจะ short stop loss 1870
870ค่ะ
ถ้าอยากจะ long นะฮะ stop loss อยู่ไกลหน่อยนะฮะ stop อยู่ไกลหน่อยนะอยากจะ long ก็ stop loss ก็อยู่ที่184 1843
โอ้โห 843
ก็เลือกเล่นเอาเองนะฮะ
ค่ะ
อ่ะตรงนี้ยากไหมที่ long ยากเพราะมันลงอยากจะ short ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีตอนง่ายอีก นะครับตอนเนี้ยตอนยากอีกแล้วก็ short ตอนนี้มันยากไหมฮะเนี่ย ถ้าจะ short อ่ะ ยากเนาะถ้าจะ short ตอนนี้มันยากไงใช่ไหม ใครกล้า short บ้างไง มันยากไงนุ้ย ถ้ามัน overbought เนี่ยมันง่ายใช่ไหม
ค่ะ
overbought ก็ไม่ overbought มันก็คือยากไงแสดงว่ามันอยู่กลางทาง
ค่ะ
นะครับกลางทางนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เล่นเล่นสั้นๆนะครับ
ค่ะ
เล่นสั้นๆไป จบตอนคืนนี้ไปนะฮะ ใครแน่จริงมาบอกเหตุขึ้นมาเท่าไหร่ลงมาเท่าไหร่เอามาบอกเลยถ้าไม่ถูกมึงลาออกเป็นนักวิเคราะห์เลยไหม ไม่มีใครรู้หรอกมันคือการเทรดหน้างาน
อืม
ใช่ไหมครับย่อกลัว long เด้งกลัว short
ไม่กลัวชัด
เลย stop loss stop loss ไป
อืม
ประมาณนั้นนะฮะอันนี้คือทฤษฎีที่ถูกต้อง เกี่ยวอะไรกับงบประมาณงบประมาณอะไรเกี่ยวกับตลาดหุ้นนะ เอาไปผ่านกันแล้วคืนนี้งบประมาณไม่ผ่านวันจันทร์เจอกันเจอเรื่องอะไร ทรายแบบนี้วันจันทร์จะขึ้นเหรอ อ่ะไปอ้างอีกแล้วงบประมาณไม่ผ่าน
ค่ะ
รู้ไหมงบประมาณผ่านเกิดอะไรขึ้น นุ้ยรู้ไหมว่างบประมาณไม่ผ่านเกิดอะไรขึ้น
ทำไมขึ้นคะ
สภาถูกล็อกต้องยุบสภาเท่านั้น เหมือนตอนที่มีปัญหาอยู่ครั้งนึงเนี่ยเลือกตั้งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลยถามว่ามันควรทำไหม
โอ้
มันควรทำไหม
หวย
คือถ้าคุณรู้ว่าถ้างบประมาณไม่ผ่านแล้วสภามันจะถูกล็อกหมดเลยเพราะกฎหมายเลือกตั้งมันยังไม่จบอ่ะมันก็ยุบสภาไม่ได้
ค่ะ
จะสร้างปัญหาประเทศชาตินักเลยนะฮะ พูดถึงนักไม่พูดถึงนักลงทุนนะไม่ต้องไปเชียร์หรอกนะฮะไม่เกี่ยวหรอก
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันเกิดสภาไม่ผ่านแล้วหุ้นลงทั้งโลกอ่ะแสดงว่างบประมาณประเทศไทยไม่ผ่านแล้วหุ้นลงทั้งโลกเหรอดูไหม ดูไหม
ค่ะ
นะ คือพี่เนี่ยมีพี่ซิกนะว่าเวลาพี่ออกอ่ะอย่า มาวิเคราะห์อะไรแข่งกับพี่
ค่ะ
ต่างประเทศเขาลงไหมเนี่ย เขาลงเพราะงบประมาณประเทศไทยมันจะไม่ผ่านวันจันทร์ใช่ไหม มันทำถึงก็ทำให้เนี่ยแคนาดาดาวโจนส์แนสแดกเนี่ยนะ
ค่ะ
ฮ่องกงไต้หวันน่ะลงหมดเพราะงบประมาณประเทศไทยไม่ผ่านใช่ไหม ถูกป่ะ
ค่ะ
ถ้าคนอื่นนะวิเคราะห์คนอื่นเขาวิเคราะห์แล้วคุณจะพูดอย่างผมพูดไปแต่ถ้าพี่วิเคราะห์คุณอย่ามาพูด
ค่ะพี่
เพราะมันเป็นจิตวิทยาเท่านั้นเลยนะครับมันทำให้คนอื่นเขาเป๋ในช่วงที่เราวิเคราะห์อยู่
ค่ะ
ถูกป่ะ
อืม
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้ไม่เกี่ยวกับเรานะฮะ มันไม่เกี่ยวอย่าเอาการเมืองมาอยู่ในตลาดหุ้นนะครับ
EK
อ้าว EKH WK อยากขายก็เป็นแท่งแดงอยากขายก็ขายตามสัญญาณแท่งเทียนก็ไม่มีใครว่าอะไร
ค่ะ
แต่วางแผนต่อไปว่าขายไปแล้วทำไงต่อนะครับ
อืม
งบประมาณผ่านไม่ผ่านมันไม่เกี่ยวกับพี่นิพนธ์เลยนะพี่พูดจริงๆนะนุ้ย แต่ถ้า เอางี้ถ้าไม่มีงบประมาณใช้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ใช้งบประมาณของปีที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
งบประมาณปีที่แล้วมันก็เหมือนงบประมาณปีนี้ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร แต่วุ่นวายไหม
ค่ะ
เลือกตั้งก็ไม่ได้กฎหมายยังไม่เสร็จกฎหมายลูกยังไม่เสร็จ แล้วทำไงกฎหมายรัฐธรรมนูญแก้อยู่นะกฎหมายลูกยังไม่ผ่านสภานี่เลือกตั้งไม่ได้เลยนะ ยาวไปเลยนะ ล็อกเลยนะเอาไหม นี่ฝากไปถึงสสด้วยนะเอาให้มันจบไปเรื่องๆนะฮะ
ค่ะ
เธออย่าเอาประชาชนเป็นตัวประกัน
ค่ะ
นะครับ อยากเลวก็เลวไปแต่อย่าเอาประชาชนเป็นตัวประกัน มีรายการอะไรไหมครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่อันนี้รายการลงทุนอย่าเอาการเมืองมาเกี่ยว
ถูกค่ะ
การเมืองมาเกี่ยวที่ไหนแม่งชิบหายหมดทุกวงการเลย
<laughs> ค่ะ ค่าเงินบาทมีแนวโน้มยังไงครับ อืม
หลุดตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเรามาดูต่อนะ เพราะนั้นเราบอกว่าถ้าหลุดตัวนี้เราต้องช็อตก่อนใช่ไหม นะครับแล้วลงมาใช่ไหมหลุด 34.02 ไหม ไม่หลุด 34.02 ใช่ไหมครับก็ยืนเหนือ10วันไหม
กราฟไม่เห็น
นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ก็ตอนนี้กำลังจะเป็นทางที่จะเป็นขึ้นอยู่นะฮะเป็นอ่อนค่านะฮะ กราฟไม่เห็นเดี๋ยวให้ดูกราฟนะครับ อุ้ยตกลงแชร์ยังไง
ยังไม่แชร์ค่ะยังไม่ขึ้นเลยอ่ะมาแล้วค่ะ
มาไหม
มาแล้ว กราฟค่าเงิน อืม นะคะ <laughs> แทงเลย
TUSTB โอเค
ค่ะ
ถ้าเราดูแบบเนี้ย คุณว่ามันจะสัปดาห์หน้าจะขึ้นไหม เพราะแนวรับอ่ะมันเส้น10 week พอดีมันรับอยู่ถูกไหม
ค่ะพี่
ปรับฐาน2 week แล้วมันก็ไม่หลุด10 week มันก็จะเด้งกลับถูกป่ะ
ค่ะ
เรารู้แล้วว่ามันจะเด้งกลับนะครับ time frame day มันหลุดไหม คือมันหลุดนี่ได้นะฮะซึ่งเราต้องออกมาก่อนใช่ไหม 34.5 แล้วถ้ามันไม่หลุดนี้แล้วมีแท่งเทียนแท่งเขียวใช่ไหม
ค่ะ
มันไม่หลุดแท่งเทียนแท่งเขียวอ่ะสมมติเราแท่งนี้เราลองไปใช่ไหมหรือเราแท่งนี้เราก็ต้องบอกว่ามันขึ้นถูกไหม
ค่ะ
มันเริ่มที่จะกลับตัวขึ้น
อืม
นะครับอันนี้ในถามเรื่องเทรนนะฮะ ก็ถ้าผ่านนี้ไปก็เป็น W shape ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ time frame ระยะสั้นนะฮะคือสั้นก็คือโอเคก็ จะปิดหลุดนะเนี่ย 34.34 ใน2ชั่วโมงต่อไปนะครับถ้าขึ้นอ่ะเขาธรรมชาติเขาจะไม่หลุดนะฮะ
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยห้ามหลุดเลย 34.36 นะแล้วก็ถ้าหลุด 34.29 เนี่ยก็จะลงต่อนะฮะ คือเทรนพวกนี้พี่คิดว่าระยะสั้นนะก็เป็น sideway นะ แต่เทรนใน
ค่ะพี่
time frame day ถ้ามันมีสัญญาณแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะขึ้นใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเนี่ยมันขึ้นหมดแล้วเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่จะขึ้นมากกว่าลงนะฮะ นะครับโดยมีแนวรับสำคัญก็อยู่ตรงนี้ 34.29 34.26 เนี่ยนะเป็นแนวรับที่สำคัญนะฮะ แล้วถ้าหลุด 34 เนี่ยก็เป็นขาลง
ค่ะ อืม ได้ค่ะพี่นิพนธ์
ก็ประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากคุณนิพนธ์ด้วยนะคะ ก็ สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจหลักสูตรของพี่นิพนธ์อย่าลืมนะทั้ง2หลักสูตรเลยก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานได้ทั้งหัวตูด Powerful แล้วก็ เรื่องราวของตัว TFEX 4